ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มีการโอนเงินเข้าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรประชาชนนะครับ ได้รับเงินพิเศษย้อนหลังสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครได้บ้างมาดูกัน สำหรับคนที่ได้ย้อนหลังนี้คือคนที่ผ่านการอุทธรณ์มานะครับ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้คุณจะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกในบัตรประชาชนนะครับ เงินย้อนหลัง หนึ่งพันห้าร้อย ประกอบไปด้วยเงินย้อนหลังเดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม เดือนละ สามร้อย รวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าบวกกับเดือนนี้ด้วย งวดกันยายนอีก สามร้อย เป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือรายใหม่นะครับ ที่เพิ่งใช้สิทธิ์วันนี้เลย เนื่องจากผ่านอุทธรณ์ รายปัจจุบันหรือรายที่เคยได้รับเงินมาแล้วเนี่ย จะได้รับแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นในการรูดซื้อของนะครับ และไม่ว่าจะเป็นรายเก่ารายใหม่ก็จะได้รับเงินค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน เงินค่าเดินทางโดยสารผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เงินนี้กดเป็นเงินสดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ทั้งสามรายการวันนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ และต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนี้ ไม่สามารถเก็บสมทบได้นั่นเองนะครับ ใครใช้เงินครบเรียบร้อยแล้วบ้างนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยว่าคุณได้ซื้ออะไรแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ